สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา 15.48 นาฬิกาวันที่ 21 มกราคม 2024 นะครับ ครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ในเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะมีการคิกออฟ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็เป็นการพบกัน ในหลาย ๆ คู่ของนัดที่ 21/38 นะครับ เริ่มต้นด้วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ พบกับเวสต์แฮม บอร์นมัธพบกับลิเวอร์พูลนะครับ5ทุ่มครึ่ง ตามด้วยไบรตันพบกับวูฟ เบรนท์ฟอร์ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนนี้ผ่านมาแล้วแหละ ชนะไป 3-2 นี่ครับ ที่แอดติดไว้ 1 คู่เมื่อคืนนี้ ครับเรามาสรุปตารางก่อนคิกออฟกัน 3 คู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ลิเวอร์พูลนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 1 มีอยู่ 45 คะแนน ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่นี้ไม่มีเตะนะครับ แข่ง 20 ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 3 มีอยู่ 43 แต้ม ตามมาด้วยอาร์เซนอลนะครับ แข่ง 21 มี 13 ชนะ 13 นัด เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 43 คะแนนนะครับ เมื่อคืนนี้อาร์เซนอลเนี่ยชนะนะครับ ชนะคริสตัลพาเลซไป 5-0 แอสตันวิลล่านะครับหล่นลงมาที่ 4 นะครับ แข่ง 21 ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 43 แต้มนะครับ ตามมาด้วยสเปอร์นะครับ แข่ง 21 ชนะ 12 แพ้ 4 เอ้ยแพ้ 5 เสมอ 4 มีอยู่ 40 แต้มนะครับ นี่ครับคือล่าสุดเลยครับ เมื่อคืนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย เมื่อคืนนี้แพ้นะครับ แพ้เรามาดูท้ายๆตารางนะครับ จริงๆนอตติงแฮมฟอเรสต์มาดีมากเลยนะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนๆนะฮะ ชนะมา2นัดรวดหวังว่าจะชนะอีกก็ มาสะดุดกับเบรนท์ฟอร์ดซะ มีอยู่ 20 คะแนนนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคู่เมื่อคืนนี้ยังอยู่ลำดับที่เดิมนะครับ คือลำดับที่ 14 นะครับของปีเตอร์แฟรงค์นะครับ ก็มีอยู่ 22 แต้มนะครับ ท้ายตารางก็มีลูตันทาวน์เบิร์นลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เนี่ยคือทีมท้ายตาราง เรา จะมาโฟกัสกันคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับพบกับ บอร์นมัธนะครับ ออกไปเยือนนะครับลิเวอร์พูลนะฮะ ถ้าหากชนะ ลิเวอร์พูลจะหนีไป 3 แต้ม 3จะห่างไปอีกห่างแมนซี่ไปอีก 5 แต้มเป็น 5 แต้มนะครับ หากเก็บ 3 แต้มได้คืนนี้ก็จะเป็น 48 แต้มนะครับ หวังว่าเทพีแห่งโชคอาจจะเข้าทางลิเวอร์พูลนะครับคืนนี้ แต่ด้วย ในปัจจุบันแล้วลิเวอร์พูลนี่ตัวเจ็บเยอะเยอะมากแล้วก็ โมฮัมหมัดซาลาห์เนี่ยก็ไป แข่ง African of the Nation ที่ไอวอรี่โคสต์ก็ยังไม่กลับนะครับต้องรออีก นู่นนะครับเดือนหน้านะครับว่าหากเข้ารอบนะครับหากอียิปต์เข้ารอบแต่ตอนนี้อียิปต์เนี่ยเสมอไป2นัดรวดแล้วแหละ ก็หากว่าแพ้หรือว่ากันอีกทีหนึ่งแต่หากว่าชนะไปต่อที่หลักๆก็คือโมฮัมหมัดซาลาห์ไม่ได้ลงในนัดที่3และนัดชี้ชะตาในการเข้ารอบเพราะว่าเจ็บ hamstring นะฮะ ว่าแล้วเชียวแอดนึกว่าอย่าให้ซาลาห์เจ็บนะก็เจ็บจริงๆนะฮะ ครับวนมาดูเชลซีนะครับเชลซีนี่ฮะอยู่ลำดับที่9นะครับ มาดีนะครับตามสถิติ5นัดหลังเนี่ยชนะ4แพ้แค่1นะครับ ก็แข่ง21ชนะ9เสมอ4แพ้8เนี่ยมีอยู่31คะแนนนะครับ แต่ก็ยังตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับที่แข่ง21ชนะ10เสมอ2แพ้9มีอยู่32คะแนนนะครับแต่สถิติ5นัดหลังเนี่ย แพ้2ครับชนะแค่1นะครับเสมอ2ก็ยังต้องหา3แต้มอย่างต่อเนื่องครับถ้าหากว่าต้องการขึ้น top five top four นะครับต้องชนะอย่างต่อเนื่องก่อน ครับ เดี๋ยวติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับคืนนี้ เวลาใกล้เข้ามาแล้วนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ